คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานดีคอนแทค t แล้วดวงตามองแจ่มชัดขึ้นนะคะอ่าก็ทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว <laughs> คุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะทานดีคอนแทคแล้วนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะกะ็เราจะไปพบกับคุณแม่นะคะที่ได้ทานดีคอนแทค t ไปแล้วมีอาการที่เป็นต้อเนื้อต้อกระจกนะคะก็ได้มาพบกับคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะที่เป็นต้อกระจกค่ะขอให้คุณแม่แนะนําชื่อและอายุนิดนึงนะคะ ชื่อนงวิจิตค่ะคุณแม่อายุเท่าไหร่คะปีนี้90้าสิบแล้วค่ะก่อนหน้านี้ค่ะคุณแม่มีอาการอย่างไรบ้างนะคะ,ะเกี่ยวกับดวงตานะคะอ๋อก่อนนี้ก็ตามันฟางฟาง,ฟางมัวมัวคุณแม่แพ้แสงไหมคะแพ้แสตงสตว่างค่ะแล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคเนี่ยม,มองแจ่มชัดขึ้นไหมคะคุณแม่ไม่ค่อยมัวไม่ค่อยมัวนะคะ ตอนนี้ค่อนชั่วแล้วค่ะตารู้สึกสบายเมองแจ่มชัดสบายตาขึ้นนะคะค่ะคุณแม่ทานไปกี่กล่องคะเรากล่องครึ่งได้มั้งอ๋อคุณแม่ทานไปเพียงแค่หนึ่งกล่องกว่า,วานะคะ<ม>ก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะค,ค่ะ,คะ คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานดีคอนแทคแล้วดวงตามองแจ่มชัดขึ้นนะคะอ่าก็ทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้วคุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะทานดีคอนแทคแล้วนะคะ,คะทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วสนใจอยากจะดูแลดวงตาด้วยดีคอนแทคนะคะกําลังลังเลหรือจะตัดสินใจอยู่สามารถสั่งซื้อดีคอนแทคได้เลยนะคะเบอร์โทรด้านล่างนี้คะ่ะนี่ป้าป้อมนะคะเป็นต้อกระจกค่ะคือก็ตรวจ เช็คอะไอยงเงี้ยตลอดมันก็ยังไม่หายเขาก็ให้น้ําตาเทียมมาหยอดมันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณป้าก็มาดูทีวีก็ได้เห็นดีคอนแทคเขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาทานพอกล่องแรกก็โอเครู้สึกดีขึ้นคุณป้าได้ทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้าก็รู้สึกชัด ชัดขึ้นมันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้นก็หลังจากที่ทานดีคอนแทคไปหนึ่งกล่องแรกนะคะไปพบแพทย์ก็ทุกอย่างดีขึ้นนะคะแพ้แสงตาผ้ามัวความดันลูกตาก็ลดลงเข้าสู่ภาวะปกตินะคะชื่อปัญพญภพพันคูอายุ54ปีเมื่อก่อนจะแสบตาคันตาละคายเคืองตาบางทีก็มีวุ้นออกมาไหลยอยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับอาการแสบตาคันตาก็หายไปเลยตอนนี้อาการมองเห็นดีขึ้นมากเลยแพ้แสงไม่มีแล้วครับไม่เป็นแล้วครับมั่นใจครับว่าดีคอนแทคทานแล้วบำรุงสายตาทำให้สายตาของผมหายจากอาการแสบคันและผมก็จะทานต่อไปเพื่อบำรุงสายตาของผม วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับประสบการณ์ของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะคะซึ่งใช้แล้วเห็นผลนะคะก่อนที่เราจะถามความรู้สึกของคุณวัดเรียกลุงวัดแล้วกันนะคะแล้วก็คุณป้าแมวเนาะอยากถามความรู้สึกของป้าแมวก่อนว่าในวันที่สามีเนี่ยหมอบอกว่าจอประสาทตาเสื่อมตาจะบอดแล้วมองไม่เห็นแล้วเนี่ยป้าแมวรู้สึกยังไงก็คุณหมอบอกไม่มีโอกาสที่จะหายก็เสียใจแต่ก็ไม่พูดนะนะจะบอกไม่ปไปไล่จะรับฉันจะรักษาให้หายก็จะบอกอย่างนี้แต่จริงๆในใ,นใจเนี่ยคือน,น้ำตา ล่วงอะ่ะก็ก็บอกเขาว่าไม่เปรัหกหรอกฉันจะรักสาสาเธอให้หายก,ก็ไปกันเรื่อยทุกที่เสร็จแ,แล้วก็มาอยู่บ้านกันหลายวันแล้วเก็บอกว่าเขารู้กันไงเขาบอกตายแล้วยายแมวเลี้ยงผัวตาบอดแอบถามว่าเสียใจไหมเสียใจมากคิดว่าเขาไม่หายแต่รักษารักษาไปจนเขาดีขึ้นนค่ะใจชื้นแล้วก็ร้องไห้นะร้อง <ๆ S 1> ไห้ก็ด้ดีคอนแทคนี่แหละที่ว่ามันมเริ่มดีขึ้นตอนพอดีคอนแทกครับ แต่ถามว่ารู้สึกเสียใจไหมเสียใจมากเพราะว่าก็คือเสาหลักนะนะมันคือหมดเลยเราก็ทาอะไรก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วก็บอกไม่เป็นไรต้องหายก,ก็พยายามก็มาได้ตัวนี้แหละก็ถึงได้หายแล้วก็ดีขึ้นก็ถามว่ารู้สึกยังไงก็เสียใจมากเลยแหละหลายคนนะคะ มีความกังวลว่าจะใช้ได้ผลจริงไหมจะเห็นผลจริงไหมในวันที่เราตาเนี่ยมันแทบเรียกว่าจอประสาทตาเสื่อมนี่คือตามองไม่เห็นนะคะมันบอดไปเลยนะแต่ยังไม่ได้เป็นถึงขั้นที่ว่าจะฟื้นฟูไม่ได้ในวันที่ป้าแมวเนี่ยคาดหวังไหมคะว่าการก็ไม่ไม่คาดหวังทลายรอกนะเพราะว่าคุณหมอเขาจะบอกว่าเป็นอย่างนี้ทําใจได้เลยจะไม่มีโอกาสหายเขาเขาต้องไปด้วยทุกครั้งพอจะต้องบอกันวมือคือ จะต้องจุงมือเขาเดินไงไปตรงนี้เรายังไปได้แล้วพอไปถึงตรงนั้นคุณหมอพูดซึ่งเราจิตตกมากก็ไม่มีโอกาสไม่มีไม่มีโอกาสที่ว่ากําลังใจเราไม่มีเลย,เยหมอพูดไม่ให<ต>้กำลังใจเลยแต,แต่เราจะให้กําลังใจลุงเ่ะว่าไม่เป็นไรจะรักษาให้หายแล้วเราก็บอกเขาบไม่เป็นไรจะ จะรักษาให้หายจนได้แหละจริงๆแล้วอะ่ะเปอร์เซ็นต์ไม่มีเลยแต่ก็หายก็ดีใจมากแหละก็บอกขอแค่ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ต้องเราไม่ต้องดูแลก็กพอแล้วอะ่ะในวันที่นะคะเสาหลักของครอบครัวมองไม่เห็นและอาชีพหลักก็คือการขับรถนะคะเพื่อเพื่อ <ๆ S 2> นําไรายได้เข้าสู่ครอบครัววันนั้นป้าแมวรู้สึกว่ามันเหมือนหมดทุกสิ่งทุกอย่างป้าแมวแล้วแล้ว แทนที่เราจะไปทํางานได้เราก็ต้องมาดูแลสามีไม่ได้เลยค่ะวันนั้นก็คือคิดอย่างเดียวว่าอะไรก็ตามที่ทําให้มันดีขึ้นเราเราก็พยายามต้องทำทุกทยอย่างจนท้ายที่สุดมาเจอดีคอนแทคนะคะในวันที่ตาของลุงวัดมองเห็นขึ้นป้าแมวรู้สึกยังไงคะก็ดีใจมากเลยดีใจมากมากเลย,ยเขาขับรถได้เขาอะไรได้ก็พอแล้วก็กกหวังแค่นั้นเอง แต่เขาก็ดีเกินคาดเขาขับไปไหนนั่นไหนได้หมดเลยดีีกับครอบครัวก็แมวกับลุงวัดด้วยนะคะอยากให้ป้าแมวฝากนิดนึงว่าหลายคนค่ะเคยติดต่อโทรเข้ามาถามนะคะว่าดีคอนแทคเนี่ยป้าไม่ได้กินเองนะฉันไม่ได้กินเองนะแปนเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ท้ายที่สุดเขาก็ไม่ตัดสินใจนําไปรับประทานอยากให้ป้าแมวฝากนิดนึงค่ะว่าการคือตจจัดสินใจเรื่องนี้บา,บางบางครั้งเราทุกคนไม่อยากเสียตังค์ไม่มีตังค์แต่เราก็ต้องมีเพื่อให้เขาหายเราก็ต้องมีซื้อให้เขากินอ่ะ พอเขากินเขาดีขึ้นดีขึ้นก็ก็กินไปเลยถ้ากินนิดนิดหน่อยหน่อยผลมันจะไม่ออกมาไงนี่ให้เขากินจนจนเขาดีแต่ถามว่าหมดตังค์เยอะไหมก็คือก็เยอะเหมือนกันแต่เราก็ต้องต้อง<ก>ยอมอะประมาณสามหมื่นา่นกว่า,าได้ จนกว่าที่จะมองเห็นที่ซื้อยากินที่ที่ที่ซื้อดีคอนแทคกินแต่ตำโรงพยาบาลอันนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยยาให้มาก็ไม่มีผลอะไรเลยคือคือสามหมื่นเนี่ยหมายถึงว่ากินต่อเนื่องมาเฉพาะดีแต่ว่นถ้างแต่ของฟรีแล้วครับ หายไปกระหกล่องแรกแล้วครับครอบครัวป้าแมวกับลุงวัดวันนี้เราขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวดีคอนแทคนะคะซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่ต้องต่อสู้กับการมองเห็น3 6 0 0 0บาทกับการรับประทานดีคอนแทควันนี้สิ่งที่ได้แถมมาคือตามองเห็นสุดยอดมากๆเลยนะคะสําหรับประสบการณ์ของครอบครัวนี้นะต้องขอ,ขอขอบคุณมากๆค่ะก็อยากให้อ่าถือดีคอนแทคนิดนึงนะคะอ่าแล้วก็นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะดูประสบการณ์นี้ไว้นะคะว่าในวันที่เราต้องเสียเงินเราอาจจะเสียดายแต่ในวันที่เราเสียการมองเห็นเราทั้งเสียใจและสูญเสียนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะทําให้อนาคตของลูกหลานเราเนี่ยจเจริญก้าวหน้าเพราะเขาต้องมาดูแลใช่ะแต่ะะพอตาเห็นก็ทําเงินได้เยอะมากกว่าส0 0 0 0ื่นหลาย หลเป็นร้อยเท่าแล้วค่ะคือที่กลับมาทํางานได้ตามปกติใช่ไหมคะทำได้ทุกอย่างทําได้ทุกอย่างหาเงินได้อะวันนี้เสียดายไหมคะเสียดายเงินใหม่อ๋อไม่ไม่เสียดายที่หมดไปแล้วไม่เสียดายเพราะได้คืนมาเยอะกว่าได้คืนมาเยอะกว่าุวัดเข้าตาหาแล้วก็ทําเงินได้ก็ช่วยเราได้เยอะเยอะมากจ้ะเยอะมากนะคะขอบคุณ ลวงวัดกับป้าแมวอีกครั้งหนึ่งจริงๆค่ะว่าวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องการฟื้นฟูเราไม่ใช่แค่ให้ตากลับมามองเห็นแต่เป็นการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตภายในครอบครัวด้วยอยากให้ทุกท่านนะคะดูประสบการณ์ของลวงวัดกับป้าแมวเพื่อเอาไปเป็นแนวคิดในการดูแลตัวเองวันนี้ดีคอนแทคบอกได้เลยว่าเยี่ยมจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่วะสวัสดีครับสว,วัสดีครับคือตอนแรกเลยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเป็นนะนะคือมันเริ่มปวดไถยทอยก่อนเสร็จแล้วกินยาไปเม็ดหนึ่งได้แล้วปวดปวดได้ทอยกินยาไปเม็ดหนึ่งแล้วมันก็ล้าวขึ้นมาตรงเนี้ยเสร็จแล้วพอส่งผู้โดยสารเสร็จกลับมาบ้านนอนกลางคืนเช้าเรื่องขึ้นก็เลยบอกให้แฟนเนี่ยเลสิเปิดไฟเรียมจะแต่งตัวอาบน้ําไปเสร็จแล้วเขาก็บอกเปิดแล้วไฟเปิดแล้วอ้าว เฮ้ยยังไม่ได้เปิดละมั้งเพราะว่ายังมืดอยู่เลยเนี่ยือตาเรามองไม่เห็นแล้วนนม,ม,มันมืดอนะคือมองไม่เห็นอะไรแล้วเปิดแล้วเราก็บอกเออเปิดแล้วทำไมยังมืดอยู่ออกเปิดแล้วจริงๆเราก็ลืมตามองแสงนีอ่อนมันไม่มีแสงอะไรเลยอขอสว่างดีก็เลยไป หาหมอเราคิดว่าเกิดจากความดันเราสูงแล้วก็ทําให้เกิดตามองไม่เห็นหรือเปล่าครับหมอบอกว่าคาดว่าน่าจะระเบิดในตาเช่นเลือดฝอยในตาแต่ทําให้จอประสาทตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมแ<ต>อาการที่เตือนคือปวดไข้ทอนปวดได้รอยไม่ได้เริ่มจากตามัวตาชาบซ้อนไม่ะอะปกติเลยปกติดีดเลยโอ้โห กลัวมากเลยนะคะครับไม่ไม่คาดคิดเนยว่าเอ้มันจะเกิดกับตัวเราได้ไอ้อโรคแบบนี้นะนี่ตอนที่เป็นมืดปุ๊บเนะี่ยตอนนั้นคิดอย่างเดียวโอ้โหแขนขาดข้างนึงดีกว่าดีกว่าตามองไม่เห็นนี่พอมืดมันไม่สามารถที่จะไปขับรถไม่สามารถยบกอบคลิปอะไรได้เลยหมอบอกว่าลุงขับรถมานานหรือย,อยังบอกผมขับรถมา30กว่าปี้ใช้สายตาม,มาเยอะแล้วเนี่ยจอประสาทตาเสื่อมหมอกันัดจะฉีดสีให้ฉีดสีเข้าไปในตานะาเพื่อที่จะมองเห็นก็นัดแล้วนัดอีกนึกถึงอาจารย์อุทัยได้ว่า ก็โทรไปถามท่านบอกอาจารย์อาจารย์มีอะไรให้ผมกินบ้างตอนนี้ผมตามมองไม่เห็นอาจารย์ก็เลยบอกโอ้โ oh, หพี่วัตรทางนั้นต้องเอาดีคอนแทคไปกินเลยพี่ยไปกินก่อนเลย เอาไปหกกล่องเลยพี่หกกล่องเนี่ยเราคิดว่าเราจะดีขึ้นแน่นอนเลยใช่ไหมคะคีแรกคาดหวังอย่างนั้นเลยว่าก,กินไปสามกล่องแรกก็ไม่มีผลอะไรเลยก็กินเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดก่อนนอนนะนะก็กินกล่าวว่าวันละสี่เม็ดสี่เม็ดเนี่ยสามกล่องเนี่ยกินไปเนี่ยไม่รู้สึกอะไรก็ยังยังเหมือนเดิมมายังมองไม่เห็นเหมือนเดิมกล่องที่สี่ก็แล้วเสร็จแล้วพอมากินกล่องที่ห้าภาพขาวดํามาเสร็จแล้วก็พอกินกล่องที่หกกล่องที่ห้าเนี่ยภาพขาวดํามันหมายใช่ไหมหพอกล่องที่หกปุ๊บ สีมากินจนหมดกล่องที่6มันเห็นแล้วอ่านหนังสือได้แล้วมองไกลๆเห็นชัดละคนใส่เสื้อสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าอะไรเนี่ยแล้วอ่านหนังสือไกลๆเนี่ยอ่านได้เสร็จแล้วพอสีมาอะไรมาเนี่ยมองไกลๆในแยกสีได้หมดอ่านหนังสือไกลๆได้หมดมองไกลเห็นชัดเจนพี่วัดกินเสร็จสี่กล่องเริ่มเห็นภาพขาวดำอ่าใช่ใช่แล้วกล่องที่5นะคะก็เริ่มเห็นกล่องที่5ก็คือชัดขึด้นกล่องที่6กนี่แจ๋วเลยแต่แล้วผมก็สั่งใหม่ใครที่กินยาย,ยากมันน่งกลัวเลยครับ พราะกินง่ายมากแล้วก็จากนั้นมาเนี่ยทุกวันนี้ก็ผมหายมาตั้งแต่ปีปีห้าแปดนะแล้วผมบวชด,ด้วยนะหลังจากตามองเห็นแล้วเนี่ยบวชแก้บนให้มองเห็นนะตาเนี่ยผมว่าสําคัญมากคนระถ้าเรามองเห็นเนี่ยเราสามารถที่จะเดินเหินไปไหนไปทําอะไรอะไรหยิบจับโดยที่ไม่เป็นภาระให้กับคนในครอบครัวถ้าทานดีคอนแทคพยายามทานให้ให้รู้ผลไปเลยคือให้ดอเนื่อง,ออองและอย่าไปทานแค่กล่องสองกล่องและละเลิกไปแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกไม่ต้องไปผ่าตัดคือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะก็อาการมันก็ดีขึ้นมากอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ20ปีแล้วตาฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นรับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับตาก็สว่างดีแล้วครับไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ ถ้าวันนี้นะคะเราจะได้มีโอกาสไปพูดคุยนะคะสัมภาษณ์คุณป้านะคะที่มีปัญหาดวงตาเกี่ยวกับต้อกระจกค่ะเราจะได้พูดคุยนะคะสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกที่ทานดีคอนแทกไปแล้วค่ะมีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะ,ะเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนําชื่อแล้วก็อายุนิดนึงค่ะแม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุ8ปติดสองเป็น ต้อกระจกก่อนหน้านี้คะ่ะคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทคอะค่ะก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็นถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆน่ะ,ะมันมีมีเอันเครืองแล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็มันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่หแต่พอมามาทานนี้ก็คือได้ผลค่ะ,ะได้ผลดีอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือ แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะคือว่าได้แสงสว่างขึ้นเยอะ,ะก็ภูมิใจที่จะไม่ต้องไปผ่าตัดออได้ทานี้แล้วก็คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากมากเลยจ้ะก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้นะคะคุณแม่บอกว่าอยากจะไปตัดแว่นนะคะใช่ไหมคะ,ะ,ะอยากจะไปตัดแว่นแต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้วมันม,มันหมด สายตาหมดสายตาท่านนไม่สามารถจะตัดได้มามานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหลานหลานลูกก็บอกว่าก็ไปได้ตัวยาอันนี้มาก็เอาเบอร์มาให้ก็ติดต่อทางนี้ก็คือว่าแม่ไม่ต้องไปผ่าแล้วต่อไปเนี้ยดีมากได้ได้ดีมากๆเลยค่ะ พอได้ทานไปนะคะ,ะคุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ <ไป S 1> หมอกหมอก,ก็จางลงค่ะตาผ้ามัวก็มองเจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะจะดีใจอะเรียกว่าคือไม่ต้องไปหาหมอนั่นแล้วคือจะ, <c oughs> จะคือจะใช้ตัวนี้เรื่อยๆไป <c oughs> ค่ะวันนี้นะคะคุณแม่ก็ได้บอกว่าดีใจนะคะแล้วก็ประทับใจในสินค้าดีคอนแทคเรานะคะ <c oughs> วันนี้คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ มั่นใจมากเลยค่ะาาทานแล้วได้ปลอดภัยมากค,ค,คือมันจะเกี่ยวกับว่าความดันด้วยความดันสูงนะแต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะจะดีขึ้นคือมันจะไม่ปวดกระบ,บอกตาอะไรแบบเนี้ยแม่ซื้อบุญรักอายุ71ปีแม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ซัด มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะมีน้ำตาไหลน้ำตาหัวตานิคันมากแดงหมดยิ่งสีขยี้ย<า>ิ่งแดงยิ่งอักเสบค่ะแล้วมองเห็นเหมือนกับมีจุดดำๆแมงวีใช่ไหมคะจ้า,จาเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนมะเรงวีแล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไปอาการเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่ มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมากเพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็สัดขึ้นประทับใจมันอาการมันดีมากมันหายไปเลยไม่มีอาการเหมือนเดิม<ะ>แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้า ก็คุณแม่ได้ทานดีคอนแทคแล้วก็ประทับใจนะคะการมองเห็นที่คุณแม่มีอาการตาผ้ามัวแพ้แสงน้ําตาไหลก็หายไปค่ะเราอยู่กับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะต้อกระจกค่ะมีปัญหาดวงตาเราได้ทานดีคอนแทคไปนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยกันผมชื่อนเะจริญสึึศรีอายุ82ปีครับค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ20ปีแล้วก็มียายในดวงตา ตาฟ้าฟางมองไม่ค่คอยเห็นขับรถไม่ได้ค,ครับตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะใช่ครับใช่ครับหลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทกไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็ใยมันก็หายไปนะฮะ,ะตาฟ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ ค่ะตอนนี้นะคะคุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมองแจ่มชัดขึ้นนะคะใหญ่ที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะค,คุณคพ่อหายครับาหายหมดค่ะคุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะก็สบายดีขับรถกลางคืนก็ได้ตาก็สว่างดีแล้วครับก็ไม่มีแพ้แสงอะไรแลครับค่ะคุณพ่อมั่นใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเราทานแล้วปลอดภัยคะ่ะ ครับไม่มีผลข้างเคียงเลยครับค่ะ,ะคุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้วนะคะรู้สึกว่ามั่นใจนะคะค่ะทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะก็อยากจะให้ได้ลองทานดีคอนแทคดูนะคะที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะคน้ําตาไหลเป็นต้อนะคะหรือมีอาการนะคะเป็นวุ้นในตาเสื่อมคะ่ะสามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะค่ะสนใจนะคะสั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้คะ่ะดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดดรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์ค้ายดีอันดับหนึ่งในเอเชียด้วยนวัตกรรมนานโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสารซานโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงกอบประสาทต,ตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟืนฟ้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น D ีคอ t a c t ช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอประสาทต,ตาหลุดลอก ตาหินตากระจกจอประสาทตาเสื่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัวสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเลนเป็นเวลานานตาแห้งหุ้นในลูกตาเสื่อมเยื่อบุตาอักเสบดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสือ่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแท t